สวัสดีค่ะ คิราริเนเนะค่ะ วันนี้เนเนะจะมาแนะนำหนังผู้ใหญ่ที่มีเนื้อหาสนุก และติดอันดับหนังเรท R ที่ดีที่สุดตลอดกาล แต่ว่าหนังเรท R นั้นไม่ได้หมายถึงหนังโป๊หรือว่าหนังแนวผู้ใหญ่แบบที่หลายๆคนเข้าใจหรอกนะคะ
Okay.
แต่หนังเรท R ในที่นี้ก็คือหนังที่มีเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ มีความรุนแรงอยู่สูง แล้วมีฉากโป๊เปลือย หรือพูดถึงเรื่องเพศอย่างโจ่งแจ้งต่างหากล่ะคะ และนี่ก็คือ สิบ อันดับหนังเรท R ที่ดีที่สุดตลอดกาลที่ถูกจัดอันดับโดยการโหวตจากชาวเน็ต ผ่านเว็บไซต์ Ranker และเนเนะก็นำเนื้อหานี้มาจากเว็บไซต์ แคทดัม ดอท คอม เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเรื่องไหนที่จะน่าดูกันบ้าง สิบ Unfaithful ชู้มรณะ เรื่องราวของครอบครัวที่มีความสุขและเพียบพร้อมในทุกๆด้าน กลับต้องมาเผชิญหน้ากับปัญหา หลังจากที่เอ็ดเวิร์ดได้รู้ว่าภรรยาของเขาแอบมีใจให้กับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เธอพบเข้าโดยบังเอิญ เก้า The Dreamer รักตามฝันไม่มีวันสลาย หนึ่งในหนังแนวอีโรติกที่มีฉากที่น่าจดจำและถูกอกถูกใจหลายๆคน หนังเรท R ที่พูดถึงเรื่องราวของแมทธิว ที่ได้พบกับฝาแฝดชายหญิงคู่หนึ่ง และจากนั้นทั้งสามก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ของพวกเขา แปด Body Heat เสน่ห์อำมหิต หนังเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของทนายหนุ่ม เน็ต ที่มีอารมณ์ทางเพศร้อนแรง กับแมตตี้ หญิงสาวที่มีรสนิยมทางเพศไม่ต่างกัน แต่ว่าตัวเธอนั้นเองก็มีสามีอยู่แล้ว และทั้งคู่ก็แอบพัฒนาความสัมพันธ์และอารมณ์เพิ่มไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่อันตราย เจ็ด Cat People ภาพยนตร์จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จากผลงานการกำกับของพอล สกาเดอร์ เรื่องราวความสยองของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ค้นพบว่าเธอมีสายเลือดครึ่งมนุษย์ ครึ่งแมวป่า และกลายร่างเป็นสัตว์ป่าทุกครั้งที่เธอมีความสัมพันธ์ทางเพศกับชายหนุ่ม หก Body Double เจค นักแสดงผู้เป็นโรคกลัวที่แคบ หลังจากที่ตกงานและถูกแฟนสาวนอกใจ เขาได้พบกับแซม ชายใจดีที่มอบงานให้กับเขา แต่ทว่า เจคกลับไม่รู้ตัวเลยว่า เขากำลังไปเป็นส่วนหนึ่งของแผนฆาตกรรมนั้นซะแล้ว ห้า Mulholland Drive ปริศนาแห่งฝัน เบ็ตตี้ นักแสดงสาวผู้มากความฝัน ที่กลายมาเป็นเพื่อนกับสาวความจำเสื่อมคนหนึ่ง หนังแนวฟิล์มนัวอีกเรื่องที่น่าสนใจจากผลงานการกำกับของเดวิด สี่ Dressed to Kill เรื่องราวของคดีฆาตกรรมแม่บ้านคนหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวโสเภณีที่เป็นพยานในคดีฆาตกรรมลูกชายของจิตแพทย์ที่ดูแลเธออยู่ ผลงานการกำกับและเขียนบทของไบรอัน เดอโพมา สาม Nine and a Half Weeks ผลงานการกำกับของแอนเดรียน ภาพยนตร์แนวอีโรติก ที่เล่าถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของเอลิซาเบธ พนักงานสาวจากหอศิลป์ในกรุงนิวยอร์ก กับกลุ่มนักธุรกิจหนุ่มลึกลับคนหนึ่ง สอง Eyes Wide Shut พิษราคะ หนังแนวอีโรติกจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่อง Dream Story ของอาเธอร์ นักเขียนชาวออสเตรเลีย ผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของสแตนลีย์ คูบริก ผู้กำกับระดับตำนานจากเรื่อง The Shining เรื่องราวของแพทย์หนุ่มที่ชีวิตครอบครัวต้องพังพินาศไป หลังจากที่รู้ความจริงว่าภรรยาเคยแอบไปมีสัมพันธ์รักกับชายคนอื่นที่เธอพึงพอใจมากกว่า อันดับที่หนึ่ง Basic Instinct เจ็บธรรมดาที่ไม่ธรรมดา หนังแนวอีโรติกระทึกขวัญชื่อดัง จากผลงานการกำกับของพอล และเขียนบทโดยโจ เรื่องราวเกี่ยวกับการสืบสวนการตายอย่างปริศนาของร็อกสตาร์ชื่อดัง แต่ทว่าหนุ่มนิกกลับตกหลุมรักแคทเธอรีน นักเขียนลึกลับหนึ่งในผู้ต้องสงสัย และมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเธอ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ สิบ อันดับหนังเรท R ที่ได้รับการโหวตสูงสุด ในท่านหรือในหญิงคนไหนเคยดูเรื่องอะไรกันมาบ้าง อย่าลืมเขียนบอกกับเนเน่ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันในฝันนะ